บอลบุนเดสลีกาเยอรมันวันนี้ 3 คู่ สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางการเน้นทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชัวร์แบบ 100% นะผมว่าเราจะมีไลฟ์สดไหมนะผมเพราะว่าตอนนี้คือผมเป็นในเรื่องของภูมิแพ้เรื้อรังละนะครับผมมันก็จะมีเรื่องของการเสียงที่ยังไม่เต็ม 100% เท่าไหร่แต่ผมมองว่าสัก 80% แล้วกันนะผมอาจจะมีไลฟ์ในรอบดึกนะครับผมก็อาจจะเป็นช่วงเวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มีมาพูดคุยกันได้นะผมก่อนบอลเตะนั่นเองนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นช่องทางใหม่ของผมนะวันนี้ช่องเก่าบินไปแล้วนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องทางพี่ทูผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับตัวผมนั่นเองและอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากจะมาเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับและวันนี้เรามาจัดให้เปิดหัวไปที่สตุ๊ตการ์ตนะครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทาง RB ไลป์ซิกนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องคู่นี้ที่เคยเจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น RB ไลป์ซิกทำได้ดีกว่าชัดเจนครับโดยการที่เล่นในบ้านตัวเองก็ชนะไปได้ถึง5-1ครับและครั้งล่าสุดที่ทางสตุ๊ตการ์ตชนะ RB ไลป์ซิกได้ก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปไกลอย่างมากนะผมเอาง่ายคือตั้งแต่เจอกันมาเป็นทางสตุ๊ตการ์ตไม่เคยชนะทาง RB ไลป์ซิกได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับเท่ากับว่าในเรื่อง head to head RB ไลป์ซิกดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางสตุ๊ตการ์ตแล้วนะผมจากที่ว่าฟอร์มร้อนแรงมาตลอดณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเริ่ม drop ลงเรื่อยๆโดยการนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนโบคุมก็แพ้มา1-0ครับก่อนหน้านั้นก็บุกไปเยือนมึนเช่นกลัดบัคก็แพ้มาแต่ถ้ามองเรื่องเกมในบ้านเขาเดียวตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาถามว่าดูแย่ไหมก็มีแพ้ทีมอย่างฮอฟเฟนไฮม์เป็นแค่ทีมเดียวครับหลังจากนั้นมาเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดูสวยงามอย่างมากสำหรับสตุ๊ตการ์ตนะครับกับการกระทั่ง RB ไลป์ซิกครับที่2เกมหลังสุดก็แพ้มา2นัดติดเลยนะครับผมโดยการที่แพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแล้วก็แพ้ทางไฮดันแฟรงก์เฟิร์ตมาแต่ก่อนหน้านั้นฟอร์มก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าปัญหาหลักๆของทาง RB ไลป์ซิกก็เราก็เห็นอยู่ว่านั่นก็คือเกมไปเยือนครับเกมไปเยือนครั้งล่าสุดครับไปเสมอแวร์เดอร์เบรเมนครับไปชนะทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้ก็จริงแต่ไปแพ้แมนซิตี้ครับแพ้วอล์ฟบวกนะผมมันมีจุดที่ว่าแพ้ทีมที่มันเป็นเกมรุกแบบจ๋าๆเกมรุกแบบหนักๆครับแต่ว่าการที่เจอดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่านัดนั้นดอร์ทมุนด์ทำพลาดเองเยอะมากๆนะครับแต่ถ้ามามองเรื่องความพร้อมใน2ทีมนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าทีมอย่างสตุ๊ตการ์ตเนี่ยมันมีเรื่องของตัวนักเตะที่ต้องไปช่วยทีมชาติเยอะมากๆขาดทุกตำแหน่งเลยดีกว่านะครับผมตำแหน่งละตัว2ตัวกับการกับ RB ไลป์ซิกครับก็ต้องบอกว่าแทบจะเต็ม100%เลยดีกว่าขาดแค่แดนกลางนิดเดียวเองนะครับแล้วมาดูเรื่องลำดับตอนนี้ครับทางสตุ๊ตการ์ตอยู่ที่3ครับชนะนัดนี้จะมีในเรื่องของ37คะแนนนะผมกับการ RB ไลป์ซิกชนะนัดนี้จะมีในเรื่องของ36คะแนนก็ถือว่าคะแนนตอนนี้ไล่ตามกันอยู่1คะแนนใครชนะนัดนี้ขึ้นที่3ไปเลยนะครับผมแล้วก็ขึ้นที่3ยาวๆด้วยเพราะว่าลูกได้เสียของ2ทีมนี้มันก็ดูมีความห่างอยู่ในระดับหนึ่งแต่ต้องบอกว่าที่1ที่2เลเวอร์คูเซ่นกับทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาทิ้งห่างไปแล้วครับมันอยู่คนละโซนกันเลยห่างกันเป็น10คะแนนเลยนะผมก็อาจจะวัดยากหน่อยกับการที่จะขึ้นที่1แต่ถ้าให้มองในเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับถามว่า2ทีมนี้ต่างทีมก็ต่างคงยอมกันไม่ได้ครับและยิ่ง head to head ทาง RB ไลป์ซิกดูเหนือกว่าด้วยแล้วก็อีกอย่างคือมันเป็นเกมบ้านสตุ๊ตการ์ตก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะผมก็เลยมองว่าคู่นี้น่าจะมีเกมที่มันแลกกันแบบว่าสุดๆเหมือนกันนะผมก็เลยมองว่าคู่นี้มองไปที่สกอร์สูง ดูลุ้นชิวลุ้นสบายสุดครับให้จิ้มไปที่ทางสกอร์สูงได้เลยนะครับส่วนไปดูคู่ที่ 2 ที่ผมจัดให้นะครับผมเป็นทางเอาส์บวกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับบาเยิร์นเนี่ยทำแสบมาถึง 2 นัดติดแล้วนะครับผมโดยการที่ไป 2 รอบก็โดน 2 รอบเลย แต่ต้องบอกว่าในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดนะที่เล่นในบ้านเอาบวกนะครับผมก็เป็นในเรื่องของเอาบวกแพ้บาเยิร์นไป5-2ครับแต่ในฤดูกาลในลีกในฤดูกาลก่อนเนี่ยก็เป็นทางเอาบวกเล่นในบ้านนะผมชนะทางบาเยิร์นมิวนิกไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับแต่ต้องบอกว่า 2 นัดหลังสุดที่เจอกันมาในปีนี้นะก็ต้องพูดตามตรงว่าบาเยิร์นมิวนิกทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับแล้วก็ในเรื่องของฟอร์มของทางเอาบวกเองแล้วนะผมเกมในบ้านถามว่าดูดีไหม5เกมหลังสุดครับแพ้เพียงแค่ทีมเดียวแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับด้วยสกอร์1-0เองก็ถือว่าเป็นการที่แพ้จะไม่ได้ขาดมากมายนะผมเพราะก่อนหน้านั้นเขาชนะต่างฮอฟเฟนไฮม์มาได้เสมอเวลเซียดอร์ทมุนด์ครับชนะไฮทันแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ก็ถือว่ามาตรฐานดูยกระดับที่คือว่าสูงมากๆเลยนะครับกับการทางบาเยิร์นมิวนิกครับนัดล่าสุดครับก็ชนะทางยูเนียนเป็นแค่ประตูเดียวเองนะผมเล่นในบ้านด้วยแต่ก็คงบอกตรงๆว่าวันนี้นะผมเกมไปเยือนทางบาเยิร์นมิวนิกก็ชนะแบบไม่ได้ขาดมาหลายนัดติดแล้วนะผมโดยการที่บุกไปเยือนครั้งล่าสุดเนี่ยที่เขาแพ้มาคือแพ้แฟรงก์เฟิร์ตมาถึง5-1นะครับผมแล้วก็เกมไปเยือนตั้งแต่เขาชนะดอร์ทมุนด์มาได้นะครับเขาก็ชนะใครไม่ขาดเลยชนะขาดเต็มที่ก็แค่สกอร์2-1คือที่เหลือมาแบบว่าแพ้บ้างนะผมเสมอบ้างก็ถือว่าสถิติของทางบาเยิร์นณปัจจุบันนี้เกมรุกไม่ได้ดูมีความน่ากลัวเลยจากการที่ได้แฮร์รี่เคนไปช่วงต้นฤดูกาลตอนแรกๆเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าถล่มทลายจริงๆแต่นัดนี้นะผมแล้วก็ถ้าให้มองโดยรวมและจากตัวที่มันความพร้อมดูแน่นมากๆนะผมแล้วก็ทั้งสองทีมเนี่ยความพร้อมดูดีเลยแต่บาเยิร์นมิวนิกครับก็ต้องบอกอย่างน้อยต้องจบให้ได้ถึง2ประตูเท่านั้นถ้าต่ำกว่า2ประตูเนี่ยไม่เพียงพอแล้วและยิ่งสถิติที่เราเห็นอยู่ว่าเกมไปเยือนกับทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันมีเรื่องการจบสกอร์ที่มันไม่ได้ดูเฉียบขาดและไม่ได้ดูเฉียบคมเหมือนสมัยตอนที่ว่าเปิดฤดูกาลใหม่ๆเลยตอนที่เคนก็มาอยู่ใหม่ๆเลยนะครับมันเหมือนแบบมีปัญหาในทีมเล็กๆน้อยๆครับอย่างเราเห็นได้ชัดเจนว่าโทมัสมุลเลอร์เนี่ยกับทางแฮร์รี่เคนเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยจ่ายบอลให้กันเท่าไหร่นะครับผมอาจจะมีในเรื่องความเป็น senior ของทีมความเป็นในเรื่องของการเป็นผู้นำของทีมเนี่ยมันอาจจะขัดแย้งกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าโทมัสมุลเลอร์เขาก็อยู่มานานแล้วแฮร์รี่เคนเข้ามาก็มาเสริมเรื่องแนวรุกอาจจะมีเรื่องการคอมเมนต์กันน้อยๆนะผมมองว่ามีแน่ๆนะครับผมแต่ถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานทีมแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าบาเยิร์นมิวนิกดูเหนือกว่าจริงๆครับแต่ถามว่าจะชนะได้ไหม2ประตูครับก็ต้องบอกตามตรงว่าเกมในบ้านของทางเอาส์บวกก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะผมแต่ถามว่าในมองอีกมุมหนึ่งที่ผมมองว่าดูแล้วมันไปง่ายมากสุดก็แนะนำไปที่สูงอีกหนึ่งคู่แล้วกันขอให้มันมีสกอร์แค่ 2-2 หรือ 3-2 หรือ 3-1 ไปเนี่ยทุกอย่างมันดูสดใสครับก็เลยว่าจิ้มไปที่สกอร์สูงไว้ดีกว่าสำหรับคู่เอาส์บวกและก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับและไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเปิดบ้านต้อนรับการมีทางมึนเช่นกันบักครับต้องบอกคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดก็เป็นในเรื่องของเลเวอร์คูเซ่นนะบุกไปเยือนตบกันบักมาได้ถึง3-0ครับก็ต้องเลยบอกว่าเล่นในบ้านกันบักด้วยก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขายังไม่แพ้ใครแม้นัดเดียวครับโดยการแข่งขัน 18 นัดชนะไป 15 เสมอ 3 ครับแล้วก็จบได้ถึง 50 ประตูครับเสียไปเพียงแค่4ประตูถือว่าฟอร์มสถิติดูโหดอย่างมากนะผมกับการกับทีมเยือน อย่างทางในเรื่องของมุนเช่นกลัดบัคครับที่ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับชนะไป 2 เสมอไป 1 แพ้ไป 2 ฟอร์มดูทรงกลางๆอย่างมาก และต้องบอกว่าเกมไปเยือน 5 เกมหลังสุดแล้วที่เขายังไม่ชนะใครครับโดยการที่เสมอไป 1 และแพ้ไป 4 ฟอร์มโดยรวมของทางกลัดบัคดูแย่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนครับแล้วก็ในเรื่องความพร้อมครับก็ถามว่าทางเลเวอร์คูเซ่นขาดเยอะไหมก็ขาดเยอะครับขาดทุกตำแหน่งตัวละ2ตัว 3 ตัวแนวรับเนี่ยขาดเยอะมากขาดไปถึง 4 ตัวนะครับผมก็ต้องบอกว่ามีปัญหาอยู่ในระดับหนึ่งกับกันกับในเรื่องของทางมุนเช่นกลัดบัคครับที่เราเห็นอยู่ว่าตำแหน่งที่ขาดไปมันไม่ใช่ตัวหลักตัวจริงขนาดนั้นนะผมแล้วก็ในเรื่องลำดับนะก็ทางเลเวอร์คูเซ่นครับขออย่างน้อยคือชนะครับทุกอย่างมันดูสดใสกลับไปอยู่ที่ 1 เหมือนเดิมแล้วก็ในเรื่องมาตรฐานเกมโดยรวมครับเกมในบ้านก็ถือว่าดูเดือดครับแข่งขันในบ้านมา 9 นัดนะครับผมจบไปได้ 29 ประตูเฉลี่ยนัดหนึ่งมีแน่นอน 3 ประตูครับกับการกับเกมไปเยือนกับทางมุนเช่นกลัดบัคที่ถามว่าดูดีไหม8 นัดชนะไปเพียงแค่นัดเดียวเสมอไป 3 แพ้ไป 4 และเสียไปถึง 23 ประตูครับสถิติมันดูมีความห่างชั้นกันออกมากแล้วผมแต่ต้องพูดตามตรงว่าเบลเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมเขาขอเพียงแค่ชนะครับไม่จำเป็นต้องชนะถึง 2 ประตู มันก็แอบมองยากอยู่หน่อยๆนะผมแล้วก็มุนเช่นกลัดบัคครับเป็นทีมทีมหนึ่งที่เป็นตัวแสบสำหรับทีมฟอร์มดีอย่างมาก ก็เลยวันนี้มองว่าถามว่าเลเวอร์คูเซ่นดูอาจจะชนะได้ไหม2 ประตูผมมองว่า 2 ประตูเนี่ยอาจจะลุ้นยากหน่อยแต่ว่าชนะ 1 ประตูผมมองว่ามีแน่ๆครับให้ไปรอลุ้นที่2เนี่ยผมมองว่าเหนื่อยมากเกินไปครับแล้วก็มุนเช่นกลัดบัคอาจจะแบบว่ามีแรงฮึดแรงฝืนขึ้นมาได้นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่ามุนเช่นกลัดบัควันนี้ไม่แพ้ขาดอย่างแน่นอนนะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่ทางมุนเช่นกลัดบัคได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปเน้นๆทั้งหมด 3 คู่นะครับผมก็เป็นสายสูง 2 คู่แล้วก็ทางมุนเช่นกลัดบัค1ตัวนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ